สิทธิของเราถ้าเราไม่รักษา เราไม่เรียนรู้เราไม่พัฒนาตนเอง พี่น้องชาวสวนยางที่รักครับ ผมคนหนึ่งเป็นคนที่ไม่เชื่อ ว่า ชาวสวนยางจะอยู่รอดเนี่ย เพราะ มีคนมาทำแทน สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยาง มาพบกับรายการสุนทรพบชาวสวนยางในภาวะวิกฤต โควิดกันต่อนะครับ วันนี้จะพูดเรื่องสิทธิเกษตรกรชาวสวนยางตามพรบการยางแห่งประเทศไทยพ.ศ. 2558 แล้วก็เรื่องคนกรีดยางนะครับ พี่น้องทราบไหมว่าพรบการยางแห่งประเทศไทย 258 เป็นกฎหมาย เกษตรที่ก้าวหน้าที่สุด ของประเทศไทยที่มีอยู่ในตอนนี้ แต่น่าเสียดายครับเท่าที่ผมตรวจสอบแล้วก็ สื่อสารกับพี่น้องผ่าน Facebook เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า วันนี้พี่น้องชาวสวนยาง ส่วนใหญ่ ไม่รู้ ว่าสิทธิ์ของตัวเองทำพรบการยางประเทศไทยนี่มีอะไรบ้างนะครับ พี่น้องครับ ข้อแรกเลยก็คือว่าพรบฉบับนี้เนี่ย ได้เปิดโอกาส ให้คนกรีดยางเนี่ย ปกติ เราจะเรียกคนกรีดยางว่ารับจ้างกรีดยางรับจ้างกรีดยาง เป็นการใช้คำที่ไม่ถูกนะครับวันนี้ ภาษาตามกฎหมายของพรบการยางเราเรียกว่าคนกรีดยาง คนกรีดยางมีสถานะถ้าขึ้นทะเบียน เกษตรกรชาวสวนยาง เขาก็จะมีสถานะเดียวนะครับ ก็คือการเป็นเกษตรกรชาวสวนยางตามมาตรา 4 พี่น้องครับ วันนี้สิทธิ์ตามพรบการยางแห่งประเทศไทยเนี่ยมีหลายประการทีเดียว ข้อแรกเลยครับ ถ้าสมมติว่าเป็นเจ้าของสวนเนี่ย เราจะได้สิทธิ์ตามมาตรา 49 วงเล็บ 2 มาตรา 49 ขออนุญาตนิดเดียวพี่น้องก็คือว่าเป็นเงินกองทุนพัฒนายางพารา เงินกองทุนนี้มาจากไหนครับ มาจากการเก็บ ค่าธรรมเนียมการส่งออก เราเรียกกันทั่วๆไปว่าภาษีเซสภาษีเซสนะฮะ เก็บจากใครครับเก็บจาก ผู้ส่งออก <coughs> แต่ผู้ส่งออกก็ต้องไปหักจากพี่น้องชาวสวนยางพูดง่ายๆก็คือว่า ทุก1 กิโลน้ำยางที่พี่น้องขายไปเนี่ย จะต้องจ่ายเงิน2 บาทคล้ายๆเหมือนภาษีแวตนะฮะ แสดงว่าชาวสวนยางทุกคนต้องมีเอกสารสิทธิ์ไม่มีเอกสารสิทธิ์ทั้งบัตรเขียวทั้งบัตรชมพูก็ จ่าย เงินเซส2 บาทต่อกิโลกรัม เงินเหล่านี้มาอยู่ที่กยท.ปีละประมาณ 8,000 ล้านบาทครับเพราะว่า เราส่งออกยางปีนึงประมาณ4ล้านตัน4ล้านตันคูณ2บาทก็ 8,000 ล้าน เป็นเงินกองทุนตามมาตรา 49 ที่ผมพูดตะกี้นะฮะ ทีนี้ในมาตรา 49 ก็มี 6 วงเล็บ วงเล็บที่ 1 ก็แบ่ง 10% ให้กับกยท.ไปบริหารส่วนวงเล็บที่ 2 ที่ผมกำลังจะพูดก็คือว่าเขาเรียกว่าการปลูกแทน นั่นหมายความว่า ชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนเนี่ย ปลูกยางมา7ปีพอ ปี ที่ 7 ที่ 8 กรีดยางได้เนี่ย ก็เริ่มต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการส่งออกที่เรียกว่าเซฟ จนกระทั่งกรีดไป 20 ถึง 25 ปี พอยางหมดอายุก็จะต้องโค่นแล้วก็ปลูกใหม่ ก็เท่ากับว่าท่านได้หยอดกระปุกออมสิน เกือบ 20 ปีเต็ม เงินเหล่านั้นก็จะกลับมา ที่เรียกว่าเงินสนับสนุนการปลูกแทน ไร่ละ 16,000 บาทครับ ซึ่ง อันนี้เนี่ย ก็จะต้องเป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียน กับการยางแห่งประเทศไทยแล้วก็ ที่ดินจะต้อง มีกรรมสิทธิ์แล้วก็มีสิทธิครอบครองเป็นที่ดินที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ ตามกฎหมายนะครับ 49 วงเล็บ 3 ครับ สนับสนุน เกษตรกรสถาบันเกษตรกร และผู้ประกอบกิจการยาง เงินเซส 35% นะครับตะกี้ 49 วงเล็บ 2 เนี่ย 40% ปีหนึ่งเกือบ 3,000 ล้าน พี่น้องมีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุน คือฟรีนะครับ ในการปรับปรุงสวนยางในการ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแม้กระทั่งสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางก็มีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุน รวมทั้งเงินกู้ครับดอกเบี้ยต่ำเพื่อนำมาใช้แปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าอะไรพวกนี้นะครับ 49 วงเล็บ 4 เป็นงบวิจัย 5% เกษตรกรชาวสวนยาง สถาบัน แล้วก็บุคคลภายนอกมีสิทธิ์ที่จะมาใช้เงินดังกล่าวนะครับ ในเรื่องของการเสนองานวิจัย 49 วงเล็บ 5 ตรงนี้แหละครับ ที่อยากจะพูดคุยกับพี่น้อง ก็คือว่าเป็นการจัดสวัสดิการเกษตรกรชาวสวนยาง 7% เลยนะครับ 7% ตอนนี้พี่น้องได้อะไรบ้างครับ 1ครับวันนี้เราทำประกันอุบัติเหตุ ให้กับพี่น้องชาวสวนยาง ที่ขึ้นทะเบียน 1.4 ล้านราย นะครับ ถ้า เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทั่วไปรถยนต์อะไรพวกนี้ก็จะได้เงิน 500,000 ค่าทำศพอีก 30,000 แล้วก็ยังได้เงินค่าปลงศพจากกยท.อีก 3,000 นะก็รวมแล้ว 533,000 บาท กรณีเสียชีวิตด้วยมอเตอร์ไซค์ลดมาครึ่งนะครับก็เหลือ 250,000 บวก ค่าทำศพ 30,000 บวกค่าปลงศพของกยทอีก 3,000 นะครับ แล้วก็ถ้ากรณีที่ป่วยตายไม่ได้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ บริษัทประกันเขาก็จะจ่าย เขาเรียกว่าค่าทำศพ 30,000 บาท และยังมีเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางครั้งละ 50,000 บาท จะต้องใช้ ชาวสวนยางด้วยกันเนี่ยค้ำอีก2คน ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันครับ เพื่อที่จะเอามาสร้างอาชีพเสริมเพื่อเยียวยาความเดือดร้อนในภาวะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ยังมีกรณีที่สวนเกิดภัยพิบัติ น้ำท่วมไฟไหม้ เกิดพายุ เป็นภัยพิบัติเนี่ยก็จะเยียวยาขั้นต้นรายละ 3,000 บาท จะมีรายละเอียดเงื่อนไขอยู่นะครับ รายละนะครับ ไม่ใช่รายละนะครับ รายละ 3,000 บาท ต่อไปครับ มาตรา 49 วงเล็บ 6 เป็นการ สนับสนุนส่งเสริมให้สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางมีความเข้มแข็ง เงินตรงนี้ 3% ครับปีประมาณ 200 กว่าล้าน ก็เพื่อ ให้การสร้างเครือข่ายการรวมตัวของพี่น้องชาวสวนยางเกิดขึ้น เพราะว่าเราอยู่เดี่ยวๆไม่ได้ครับ เราก็ต้องรวมกลุ่มจากกลุ่มก็มาเป็นสถาบัน เช่นสหกรณ์สมาคม ก็จะมีเงินสนับสนุนในการจัดประชุมในการศึกษาดูงานในพวกนี้นะครับ แต่สิ่งที่อยากจะพูดกับพี่น้องก็คือว่าวันนี้เนี่ย มันมีสิทธิ์หนึ่ง ที่เรียกว่าสิทธิ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยาง พี่น้องชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์และคนกรีดยางฟังให้ดีนะฮะ พวกเราได้ต่อสู้ มา ตั้งแต่ปี 59 จนกระทั่ง คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ก็เคยส่งหนังสือแจ้งมายังการยางประเทศไทยว่า ตามพรบการยางแล้วเนี่ย เขาไม่ได้บอกว่าการขึ้นทะเบียนเป็นบัตรสีเขียวเนี่ยจะต้องพกโฉนดมาด้วย แต่การยางแห่งประเทศไทยกลับออกกฎหมายลูก บอกว่าคนที่จะขึ้นทะเบียนเนี่ยจะต้องพกโฉนด พกเอกสารสิทธิ์ สุดท้ายล่าสุดครับ เราได้เอาเรื่องนี้มาพูดในที่ประชุมการกำหนดวิสัยทัศน์ของบอร์ดการยางแห่งประเทศไทย ท่านประธานบอร์ดได้สั่งการแล้วว่า ให้มีการรีวิวแล้วก็แก้ระเบียบในเรื่องนี้ ความหมายก็คือว่าวันนี้พี่น้องชาวสวนยางบัตรสีชมพูที่ไม่มี 35.5 ล้านไร่เนี่ย ถ้ามีการแก้ระเบียบ ท่านสามารถ ขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรชาวสวนยาง แล้วก็มีสิทธิ์ ตามพรบการยางเหมือนที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นอันนั้นตามพรบการยาง แต่สิทธิ์อื่นที่ท่านจะได้ โดยเฉพาะ มาตรการโครงการความช่วยเหลือจากรัฐ อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับ ผมต้องให้เครดิตท่านจริงๆนะครับ คนทำดีก็ต้องชื่นชม ไม่เคยมีครับพี่น้องบัตรสีชมพูที่จะ ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาล ทุกคนกลัวติดคุก กลัว ว่าจะเกิดผลกระทบ แต่ท้ายที่สุดแล้ว รัฐบาลได้ให้ความช่วยเหลือบัตรสีชมพูตามโครงการประกันรายได้เฟสหนึ่ง คนที่มีบัตรสีชมพูก็คือคนจนคนที่เดือดร้อนเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะพูดต่อก็คือว่าหลังจากนี้ พี่น้องคนกรีดยางที่รักครับ เจ้าของสวนที่รักครับ หลังจากนี้ถ้ามีการเปิด มีการแก้ระเบียบการยางว่าด้วยการขึ้นทะเบียนให้บัตรสีชมพูสามารถขึ้นมาเป็นบัตรเขียวได้เนี่ย ข้อมูลเดิมที่คุณเคยบอกว่าคุณกรีดเอง เรื่องจริงก็คือว่ามีคนกรีดยางอยู่เนี่ย ช่วยทำความ เข้าใจ และก็ตกลงกันให้ดีนะครับเพราะอะไรครับ เพราะการที่คุณ ไปบอกข้อมูลอันเป็นเท็จเวลาขึ้นทะเบียนเนี่ยมีความผิดตามกฎหมาย เรื่องกฎหมายผมไม่อยากพูดถึงมาก ผมอยากพูดเรื่องจิตสำนึกมากกว่าจิตสำนึกก็คือว่า ความจริงก็คือมีคนกรีดยางอยู่เราเป็นเถ้าแก่มีคนกรีดยาง แล้วคุณรู้ไหมว่าคนกรีดยางหนึ่งคนเขาสามารถขึ้นทะเบียนได้เนี่ยเขาจะมีสิทธิ์มากมายตามที่ผมพูดข้างต้น อย่างน้อยที่สุดเขาก็ได้ประกันอุบัติเหตุ 500,000 บาทอย่างน้อยที่สุดเขาก็สามารถกู้เงิน เพื่อเยียวยาความเดือดร้อน มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนลูกไม่ต้องออกจากโรงเรียน จึงฝากวิงวอนไปยังเจ้าของสวนนะครับวันนี้ไม่เป็นไรข้อมูลเก่านะครับแต่วันที่เปิดโอกาสให้มีการขึ้นทะเบียนผม กราบขอความกรุณานะครับเห็นใจคนกรีดยางด้วย และผมเรียนไปยังพี่น้องคนกรีดยางด้วยเช่นกันหลายคนบ่นมาทาง Facebook เยอะโครงการประกันรายได้เฟสแรกไม่ได้รับ เถ้าแก่ไม่ให้ผมก็บอกว่า มันเป็นปัญหาโลกแตกครับ เพราะว่า จะไปโทษใครไม่ได้เลย จะให้คนกรีดยางมาร้องเรียนกับการยางก็ไม่กล้ากลัวตกงาน นะครับผมก็ได้แต่บอกว่าให้ไปคุยกับเถ้าแก่ ให้แบ่งปันในยามยาก แต่ เหมือนที่ผมพูดนั่นแหละก็คือว่าพอตอนขั้นตอนการขึ้นทะเบียน ทั้งเจ้าของสวนก็ต้องเห็นใจคนกรีดยางทั้งคนกรีดยางก็เหมือนกันครับคนกรีดยางที่แสบๆก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับอันนี้ต้องพูดตรงๆ เจ้าของสวนก็บ่นมาเยอะ เพราะว่าเวลาเดือดร้อนเนี่ย หยิบยืมใครไม่ได้ก็หยิบยืมเถ้าแก่นั่นแหละครับเจ้าของสวน พอ หยิบยืมเงินเสร็จบางคนก็นิสัยไม่ดีก็หนีไปแล้วก็ไปกรีดสวนอื่นต่อ ซึ่งเรื่องนี้เรื่องคนกรีดยางเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย ผมและคณะทำงานเนี่ยคงจะมาศึกษา ว่าเราจะมีมาตรการเราจะมีจุดศูนย์รวมเราจะมีใบประกอบวิชาชีพของชาวสวนยาง เรื่องอะไรก็แต่เนี่ย เพื่อที่จะจัดระบบคนกรีดยางเนี่ย ให้มีที่อยู่ให้มีทิศให้มีทาง สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ว่าถ้าออกจากสวนนี้แล้ว ย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นจะไปกรีด จังหวัดไหนจังหวัดนั้นเนี่ยต้องการคนกรีดยางหรือไม่เนี่ยผมอยากเห็นภาพตรงนี้นะครับ พี่น้องครับ ในการ พบ กับพี่น้องชาวสวนยางในคลิปนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่พี่น้องต้องไปศึกษาต่อนะครับเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆยังมีอีกมากมายตามพรบการยางนะครับยังมี หลายประเด็น ที่พี่น้องจะเข้าถึง ไม่ว่าจะเรื่องการแปรรูปยางไม่ว่าจะเรื่องการฝึกอบรม หรือว่าอะไรก็ตาม แต่ว่า สิทธิของเราถ้าเราไม่รักษา เราไม่เรียนรู้เราไม่พัฒนาตนเอง พี่น้องชาวสวนยางที่รักครับ ผมคนหนึ่งแหละเป็นคนที่ไม่เชื่อ ว่า ชาวสวนยางจะอยู่รอดเนี่ย เพราะ มีคนมาทำแทน ผมไม่เชื่อเรื่องลัทธิหวังพึ่ง ทุกอย่าง เป็นไปตามหลัก ปฏิจจสมุปบาทนั่นก็คือว่าทุกสิ่งอาศัยกันจึงเกิดมี ไม่มีใครสร้างใครหรอกครับในโลกนี้ พึ่งพากัน นะครับเจ้าของสวนจะอยู่รอดก็ต้องมีคนกรีดยางต้นยางอยู่เฉยๆไม่มีคนกรีดยางมันก็ไม่มีประโยชน์ นะครับ ไม่มีต้นยางไม่มีการลงทุนของเจ้าของสวนคนกรีดยางก็ไม่ได้มีรายได้ครึ่งหนึ่งหรือว่า 40% อาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกันมีความจริงใจซึ่งกันและกัน แล้วก็พัฒนาตนเอง ไปสู่การทำสวนยางอย่างยั่งยืนตามศาสตร์พระราชา ผมเชื่อมั่นว่าทิศทางนี้จะเป็น ทิศทางที่เป็นทางเลือกทางรอดของชาวสวนยางอย่างแท้จริงสวัสดีครับ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล